ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 63 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการเชื่อมสัมพันธ์ ขจัดจิตที่แบ่งแยก รักษาความเป็นหนึ่ง มีความวิริยะก้าวหน้า รอบคอบเหมือนเริ่มแรก จึงสร้างความสำเร็จให้ตนได้ ข้อความเตือนสติประโยคที่สองของบทนี้คือ แก้ความยากเริ่มจากง่าย ทำงานใหญ่เริ่มจากเล็ก เรื่องยากในโลกต้องเริ่มจากเรื่องง่าย เรื่องใหญ่ในโลกต้องเริ่มจากเรื่องเล็ก แก่นของประโยคนี้คือ ต้องขจัดจิตที่แบ่งแยกความยาก ง่าย ใหญ่ และเล็กออกไป รักษาความเป็นหนึ่ง มีความวิริยะก้าวหน้ารอบคอบเหมือนตอนเริ่มแรก จึงสร้างความสำเร็จให้ตนได้ เราศึกษาคัมภีร์เต้าเต๋อจิง ก่อนอื่นเพื่อเข้าใจเหตุผล กระบวนการที่เข้าใจลึกซึ้งของอริยบุคคลก็เป็นเช่นนี้ มีเพียงการเข้าใจวิวัฒนาการของจักรวาลตามความเป็นจริง จิตจึงไม่ถูกความรู้ที่ผิดๆและอคติรบกวนให้สับสน ท่านเหลาจื่อกล่าวไว้ในคัมภีร์บทที่ 16 ว่า สรรพสิ่งกำลังเจริญเติบโต ข้าใช้หลักนี้สำรวจวัฏจักรของมัน เพื่อบอกแก่เราว่า สรรพสิ่งเจริญพัฒนาแตกต่างกัน นี่คือการเคลื่อนไหว แต่เมื่อข้าสำรวจอย่างเงียบๆ จึงพบว่าทุกสิ่งล้วนหวนคืนสู่ต้นกำเนิด นี่คือความสงบ ชีวิตคือการเวียนว่ายตายเกิดท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงระหว่างการเคลื่อนไหวและสงบนิ่ง ดังนั้นในธรรมชาติไม่มีการตายอย่างสมบูรณ์ เมื่อเส้นทางชีวิตสัญจรหนึ่งสิ้นสุดลง จะเข้าสู่ขั้นตอนใหม่ นี่คือ ซ้ำ เช่นเดียวกับต้นไม้ใบหญ้าที่เน่าเปื่อยกลับสู่พื้นดิน ปีต่อมายังเกิดขึ้นใหม่ได้ การเกิดคือจุดสิ้นสุดของการตาย การตายคือจุดเริ่มต้นของการเกิด ทุกสิ่งมีมูลเหตุของตน โลกจึงมีชีวิตไม่ดับสูญได้ มูลรากของต้นไม้ใบหญ้าอยู่ในพื้นดินอันกว้างใหญ่ มูลรากของมนุษย์อยู่ในเต๋า เมื่อมนุษย์อยู่ในเต๋า มองสิ่งใดล้วนเป็นส่วนทั้งหมด ไม่มีการแบ่งแยก และไม่มีสิ่งที่เรียกว่าให้อภัย ดังนั้นไม่ว่าทำสิ่งใด เขาจึงทำอย่างมุ่งมั่นและไร้เดียงสา แต่จิตยิ่งวิ่งออกสู่ภายนอกเท่าไหร่ คนเรายิ่งมีจิตที่แบ่งแยกมากเท่านั้น เพราะระหว่างที่เดินทางจากต้นธารสู่ปลายน้ำ สิ่งที่พบเห็นจะนับวันยิ่งน้อย สิ่งที่รู้กลับนับวันยิ่งสลับซับซ้อน แต่ความรู้ประเภทนี้ส่วนมากมิใช่ความรู้ที่แท้จริง แต่เป็นการวิจัยค้นคว้าบนรูปโฉมโนมพรรณเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตน ตลอดจนเหินห่างจากเต๋าออกไปไกลมากยิ่งขึ้น ดังนั้นจึงกล่าวว่า จิตที่แบ่งแยกทำลายเต๋ามากที่สุด การที่ท่านเหลาจื่อใช้ความยาก ง่าย ใหญ่ และเล็กมายกตัวอย่าง มิเพียงบอกว่า หากอยากสร้างกิจการให้สำเร็จ ต้องมองจากมุมกว้าง แล้วลงมือทำจากจุดเล็ก ความหมายที่ลึกลงไปอีกชั้นคือ หากอยากทำงานให้สำเร็จ ไม่ว่ายากหรือง่าย ล้วนต้องรอบคอบ ไม่ว่าใหญ่หรือเล็ก ล้วนต้องทำจริง ต้องเดินด้วยสองขา จึงเดินได้มั่นคง เพราะแต่ไหนแต่ไรมา โลกนี้ไม่มีการแบ่งแยก ยากง่าย ใหญ่และเล็กอยู่แล้ว เหตุการณ์ก็คือเหตุการณ์ ไม่ว่าอะไรมาถึง เราล้วนพึงรับมือกับมันด้วยความจริงใจก็เพียงพอแล้ว นอกเหนือจากนี้ มอบให้เป็นเรื่องของสวรรค์ เราฝึกฝนจิตจนรักษาความเป็นหนึ่งไม่มีสอง คือเตา เมื่อคนเรามีเตาจึงมีคุณธรรม เมื่อมีคุณธรรมจึงสามารถได้รับอะไร ควรได้อะไรก็ได้อย่างนั้น มิใช่ว่าเมื่อคนเรามีเต๋าแล้วจะได้ผลงาน ชื่อเสียง ลาภยศทั้งหมดเสมอไป เพราะทางโลกมีกฎแห่งกรรมที่ถูกกำหนดไว้แล้ว ซึ่งก็คือรูปโฉมนมพรรณ รูปโฉมนมพรรณเป็นไปตามกฎแห่งความสมดุล ที่ทำเองรับเองเสมอ แต่สิ่งที่เราฝึกปฏิบัติคือจิตใจ นี่คือการฝึกฝนที่แท้จริง เมื่อจิตสงบนิ่งแล้ว ไม่สร้างกรรมใหม่แล้ว แต่กรรมเก่ายังคงต้องรับอยู่ดี เพียงแต่จะไม่เข้าสู่จิตใจอีก และไม่สร้างกฎแห่งกรรมเพิ่มอีกแล้ว เมื่อรับไปเรื่อยๆ ก็หมดแล้ว นี่คือเหตุผล ทุกคนล้วนเป็นเต๋า เพียงแต่มีความคิดเหลวไหลหลังกำเนิดมากเกินไป ดังนั้นจึงบดบังช่องทางของญาณหยั่งรู้ แต่ในใจของทุกคนยังคงมีต้นธารที่มีชีวิต เพียงแต่มีระดับความยากง่ายในการเปิดตาน้ำแตกต่างกันเท่านั้นเอง บนโลกใบนี้ มีประตูแห่งการเข้าใจได้ลึกซึ้งมากมาย บางคนเกิดความเข้าใจเพราะเหตุการณ์ บางคนเกิดความเข้าใจเพราะเจ็บป่วย และบางคนเกิดความเข้าใจเพราะการศึกษา แต่หลังจากเกิดความเข้าใจแล้วต้องเริ่มฝึกฝนแน่นอน การไม่ฝึกฝนแต่กล่าวว่าตนสามารถหลุดพ้นจากความเคยชินของอคติได้ หรือกล่าวว่าสิ่งที่ตนเข้าใจลึกซึ้งล้วนถูกต้อง คือการดูแคลนการฝึกฝนเต๋า ทันทีที่จิตเกิดความโอหัง เราก็เหินห่างเตาไปไกลแล้ว ในเวลานี้ลองถามตนเองว่า ฉันมั่นใจว่าหลุดพ้นตลอดชีวิตจนนิจนิรันดร์ได้หรือไม่ คำตอบที่ปรากฏขึ้นจากก้นบึ้งของจิตใจคือการแสดงผลของระดับการฝึกปฏิบัติของตน หลายครั้งที่รายละเอียดสามารถกำหนดความสำเร็จหรือล้มเหลวได้ ความผิดพลาด1%อาจเป็นเหตุให้เกิดความล้มเหลวทั้งหมดได้ การบริหารธุรกิจ บริหารชีวิต และการฝึกฝนคุณธรรมใกล้ชิดเต๋า ล้วนมีเหตุผลเดียวกัน ดังนั้นจึงกล่าวว่า ขจัดจิตที่แบ่งแยกความยาก ง่าย ใหญ่และเล็กออกไป รักษาความเป็นหนึ่ง มีความวิริยะก้าวหน้า รอบคอบเหมือนตอนเริ่มแรก จึงสร้างความสำเร็จให้ตนได้ โดยอาจารย์เจ้าเมี่ยววอ วันที่ 25 เมษายน 2566 เผยแพร่วันที่ 1906